วันนี้เราอยู่ที่ตำบลโนนคูนอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้บัตร150 บาทนะครับ แต่ว่า สาดเต็มหน้าเวทีแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมพี่ๆคอนวอยกำลังใส่ฉากกันนะครับ เลิศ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  ดังดีดี ในที่ของอยู่อาจารย์นักดนตรีนะครับ ที่อยู่ของอาจารย์นักดนตรี เบื้องสายพี่น้องครับ กำลังจะใส่ฉากใหญ่นะครับ ว้า วันนี้ส้มลำสอดแจ้งพี่น้องครับ เป็นงานบุญนะครับ วันนี้เริ่มแสดง3 ทุ่มตรงเลยนะครับ ป้าเพิ่นมากินข้าวหน้าเวทีพี่น้องครับ คุณน่ะ
มอนิเตอร์อยู่บอกว่ากันแม่นบ่
เนี่ยกินข้าวปะนะ
เป็นมากกว่าเนาะ เดี๋ยวไปจังหวะเถอะ แม่นเสียงปลายแสมันน่ะปิ้ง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 แม่นบ่ โอเคครับผม
เดี๋ยวผมก่อนนะแล้วได้หยังกิน อีแม่หน้าเวทีก็กินข้าวพี่น้องครับ สวัสดีครับ ได้หยังกินแม่
ตำส้มลูกชิ้นค่ะ
ป๊าดมากินข้าวหน้าเวทีแม่นครับ
มันเบิดบ่ลูก โอ้ ตามหาอยู่เด้
อีแม่มากินข้าวหน้าเวที
จ้า
แม่มาแต่ไสครับ
มาจากเกษตรว่ะเกษตรสมบูรณ์
โอ้ป๊าด เกษตรสมบูรณ์ ป๊าด
มองพุ่นไปได้ใช้ภูมิที่มีอันอย่างซ้ำอย่างพวกแม่ก็ไป
อ๋อครับ
ใช้ภูมิปีนั้น
ชัยภูมิ
ที่อันซ้อแอนมาค่ะ
อ๋อ
ฟาร์มพิทักษ์ฟาร์มเนี่ยสวนสัตว์พิทักษ์ฟาร์ม
สวนสัตว์พิทักษ์ธรรมอ๋อ
ไปทุกที่เพราะใจรัก
ขอบคุณครับ
โทรศัพท์ดูตลอด
ใจมักอีหลี ใจบ่รักบ่นั่งเฝ้าหน้าเวทีนี่ <laughs> มานั่งเฝ้าหมอลำแต่เว็นให้พี่น้อง
แน่นอน โทรศัพท์ก็เบิ่งตลอดเวลา
โอ้ขอบคุณครับ <chuckles>
พอบอกเบิดอันเบิดมาอันไล่สดแล้วก็
คุณแม่ มากินข้าวหน้าเวทีตำบักหุ่งพี่น้องครับ พู้นน่ะ มาแต่5 โมงแลงพร้อม
มาแล้วมาแล้วเจ็บ
ยังครับ อะไรนี่ มาแต่ไสน้อแม่
อันมาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้อั่น เป็นแม่เจ้าภาพจากชัยภูมิตั่วล่ะ
แม่เจ้าภาพอีกแล้วติ
แม่นแม่เจ้าภาพจากเมืองชัยภูมิมาเบิ่งหมอลำเคาน์ดาวน์
มาเบิ่งหนังตายจ้า
ซอมิวซอมิวมานั่งหน้าฮ้านเลยเนี่ย มาปูสาดท่าพี่น้อง
<chuckles> มาบูชาทับเพิ่นเด้อเพิ่นตีเอาเดะ กว้างมากเลยนะครับ ตรงนี้เคยเป็นสถานที่ปิดวงตั้งแต่ปีแรกของพ่อเลยนะครับ ตั้งแต่หมอลำใจเกินร้อยปีที่1นะครับ เป็นสถานที่ปิดวงปิดฤดูกาลนะครับ แต่ว่าวันนี้มาในรูปแบบ ออนทัวร์ มาเจอกันนะครับ กว้างแฮงพี่น้องครับ